คำเตือน นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ
คำทำนายฝันสำหรับผู้ที่ฝันเห็นงาช้างนะคะ หญิงชายใดฝันเห็นงาช้างคู่ หรือได้จับต้องงาช้าง ทำนายว่าท่านจะได้โชคลาภอย่างใหญ่หลวง ถ้าค้าขายก็จะประสบความสำเร็จร่ำรวย เห็นผลเร็ว แต่ถ้าท่านทำงานหรือรับราชการ จะมีผู้ใหญ่นำโชคลาภมาให้ หรือได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค วันนิมิตหรือวันที่ฝัน ฝันวันอาทิตย์ได้แก่ญาติผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงทั่วไป ฝันวันจันทร์ได้แก่ญาติสนิทและเพื่อนที่สนิทสนม ฝันวันอังคารได้แก่บิดามารดาหรือญาติผู้ใหญ่ในบ้าน ฝันวันพุธได้แก่สามีภรรยาหรือบุตรหลานในบ้าน ฝันวันพฤหัสบดีได้แก่ครูบาอาจารย์หรือผู้บังคับบัญชา ฝันวันศุกร์ได้แก่คนในบ้านหรือสัตว์เลี้ยง ฝันวันเสาร์ได้แก่ตัวผู้ฝันเอง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ